สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel ทีเด็ดบอลป๋าโหมกนะครับ วันที่ หก มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะฮะ วันนี้ก็มีทีเด็ด สี่ ตัว สี่ คู่มาฝากกันเหมือนเดิมนะฮะ ท่านผู้ชมบอกเลยว่าวันนี้นะครับ สายบอลสกอร์สูงห้ามพลาดนะครับป๋ามีลีกทำกำไรจากบอลสกอร์สูงมาแนะนำนะฮะวันนี้ โอเค ก่อนที่จะดูทีเด็ด สี่ ตัว สี่ คู่วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปทีเด็ดเมื่อวานก่อนนะฮะ สำหรับเมื่อวานนะครับใน YouTube ก็หวานเจี๊ยบนะฮะเขียวปืดนะฮะก็มีตายหนึ่งตัวก็ไม่เป็นไรนะครับ ตายหนึ่งกินสามนะครับ ก็ถือว่ามีกำไรนะครับ มีค่าน้ำชา มีค่ากาแฟกันไปนะฮะก็จุกๆเลยนะฮะท่านผู้ชมก็ยังรอนะครับ รอให้มันเข้าสี่ตัวอยู่นะฮะไม่รู้ว่าจะเข้าสี่ตัวเมื่อไหร่นะครับป๋าก็พยายามเต็มที่แล้วท่านผู้ชมเอ้ยแต่ก็กินสามตายหนึ่งก็ถือว่ากำไรนะฮะ โอเคนะครับมาดูในกลุ่ม วี พี กันบ้างนะครับสำหรับในกลุ่ม วี พี เนี่ยก็ เหมือนเดิมฮะเข้ามากกว่าตายได้มากกว่าเสียนะครับที่เด็ดที่ป๋าเอามาโชว์เนี่ยนะครับป๋าแคปมาจากในกลุ่มนะฮะป๋าให้ในกลุ่มจริงๆนะฮะแล้วป๋าก็แคปมาโชว์ท่านนะครับทุกวันนะฮะบอลเต็งนะครับเข้ามากกว่าตายได้มากกว่าเสียนะครับบอลสเต็ปเมื่อวานนะครับมีสเต็ปชุดที่สามนะครับแตกหนึ่งชุด บอลสเต็ปป๋าเนี่ยโอ้โหก็แตกถี่เหลือเกินนะฮะช่วงนี้นะครับ ถ้าใครที่อยากจะเช็คผลนะครับว่าสเต็ปป๋าเนี่ยแตกจริงหรือเปล่าแตกถี่จริงหรือเปล่านะครับก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับก็เริ่มจ่ายตั้งแต่ วันที่สิบแปดเดือนที่แล้วนะครับจนมาถึงเดือนนี้วันที่หกล่าสุดนะท่านผู้ชมไปเช็คดูได้เลยนะฮะมีสเต็ปไม่แตกแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองที่เหลือเนี่ยสเต็ปแตกรัวๆนะฮะดังนั้นเนี่ยใครอยากเข้ามาทำกำไรกับป๋านะครับอยากสเต็ปแตกนะฮะก็เรียนเชิญได้เลยนะครับแอดไลน์มาทักไลน์มานะฮะท่านผู้ชม ไอดีไลน์ป๋านะครับก็ <coughs> มุมล่างซ้ายมือเลยนะฮะหรือถ้าใครไม่สะดวกพิมพ์ ไอ ดี ไลน์นะครับก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ส่วนบอลเย็นเมื่อวานนะครับ อย่างที่ป๋าบอกนะครับป๋านะฮะไม่มีหรอกนะฮะมาให้ตัวสองตัวนะครับป๋าให้ยกแผงนะครับเมื่อวานมีทั้งหมดห้าตัวนะครับป๋าก็ให้ยกแผงแล้วก็การันตีกำไรด้วยนะฮะเข้าสามตัวยกหนึ่งตัวตายหนึ่งตัวก็มีกำไรนะครับสำหรับบอลเย็นนะแล้วเนี่ยใครที่มองหาช่องทางในการทำกำไรจากฟุตบอลนะครับก็เรียนเชิญได้เลยนะครับแอดไลน์มาทักไลน์มานะฮะท่านผู้ชมมาเป็นสมาชิก <coughs> มาเป็นครอบครัวเดียวกันในกลุ่ม วี พี ของป๋านะฮะในการทำกำไรจากฟุตบอลนะฮะก็ พูดไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะฮะไม่รู้จะโชว์ยังไงแล้วนะฮะก็ ยังรออยู่นะฮะยังรอสมาชิกอยู่เพราะว่ากลุ่มป๋าเนี่ยป๋าจะรับแค่ห้าร้อยท่านเท่านั้นนะฮะตอนนี้ก็ร้อยกว่าแล้วนะครับขาดอีกสี่ร้อยนะฮะเป็นกลุ่มใหม่ป๋านะฮะดังนั้นเนี่ยใครที่สนใจนะฮะแล้วก็ยังมองหากลุ่มในการทำกำไรอยู่นะฮะก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ เข้ากลุ่มป๋านะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับแต่มีกติกาในการเข้ากลุ่มเล็กน้อยเท่านั้นเองท่านผู้ชมโอเคครับไปดูทีเด็ดสี่ตัวสี่คู่วันนี้กันเลยครับผม ก่อนที่จะไปดูตัวแรกวันนี้นะฮะนี่ก็เป็นในกลุ่ม วี พี ป๋านะครับป๋าต้องโชว์กลุ่มเลยนะบางคนไม่เชื่อนะครับเห็นไหมฮะนี่ก็คือที่ป๋าแคปมาโชว์เมื่อสักครู่นะครับในกลุ่ม วี พี ป๋าให้จริงๆนะฮะไม่ใช่อุปโลกขึ้นมานะครับนี่คือในกลุ่มจริงๆนะฮะเป็นกลุ่มนำเล่นบอลนะครับแล้วก็มีกิจกรรมทายผลบอลด้วยนะครับทายถูกก็รับเงินรางวัลไปเลยนะฮะเมื่อวานป๋าเปิดคู่เดนมาร์กเจอสวีเดนนะครับทายถูกก็รับเงินรางวัลไปเลยห้าร้อยบาททุกวันนะฮะป๋าจัดกิจกรรมทุกวันท่านผู้ชมนะดังนั้นเนี่ยใครสนใจก็รีบแอดไลน์มาทักไลน์มาแล้วกันท่านผู้ชมนะมาเป็นสมาชิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันในการทำกำไรจากฟุตบอลนะฮะ โอเคนะครับวันนี้มาดูที่คู่แรกตัวแรกกันเลยนะครับเป็นบอล บอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับระหว่างจีนนะฮะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติไทยนะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณหนึ่งทุ่มตรงท่านผู้ชมก่อนที่จะมาดูเรทราคาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสถิติข้อมูลเชิงลึก Head to Head ก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ขออนุญาตดูล่าสุดแล้วกันท่านผู้ชมนะก็มีนัดเดียวนะครับนัดที่จีนนะครับเอาชนะไทยมา สองหนึ่ง นะฮะแล้วก็เป็นบอลสกอร์สูงนะครับทั้งสูงแรกสูงเต็มเวลาเลยนะฮะ ส่วนฟอร์มห้านัดล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างจีนนะครับก็ เสมอสามนะครับแพ้หนึ่งชนะหนึ่งกินเดิมพันหนึ่งเสียเดิมพันสี่นะครับเป็นบอลสกอร์สูงสองนัดเป็นบอลสกอร์ต่ำสามนัดนะครับ ส่วนทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างทีมชาติไทยนะห้านัดล่าสุดก็ เสมอสามแพ้สองนะครับยังไม่ชนะเลยนะฮะแล้วก็กินเดิมพันสามนะครับเสียเดิมพันสองเป็นบอลสกอร์สูงสองนัดต่ำสามนัดเหมือนกันนะฮะฟอร์มของทั้งคู่ก็จะประมาณนี้เลยท่านผู้ชม โอเคเรามาดูเรื่องของราคาคู่นี้กันเลยฮะ ฮันนี่แคปคู่นี้นะครับ <coughs> ก็เป็นทางด้านจีนนะครับที่เปิดราคามาที่ ครึ่งลูกนะฮะแล้วก็ไหลลงเหลือราคาปอปอนะฮะยกราคาปอปอให้เป็นราคาหลักนะครับ ส่วนสกอร์สูงต่ำเนี่ยก็เปิดมาที่สองลูกครึ่งนะฮะแล้วก็ไหลลงมาเหลือสองลูกควบนะครับยกราคาสองลูกควบให้เป็นราคาหลักนะครับราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชม คือคู่นี้ต้องบอกว่า กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะฮะ จะไปจีนก็กระไรอยู่จะไปไทยก็ยังหวั่นๆนะครับดังนั้นคู่นี้เนี่ยป๋ามองว่าแนวโน้มแนวทางในการทำกำไรคู่นี้จริงๆเนี่ยนะครับ ป๋าว่าบอลสกอร์สูงน่าสนใจนะครับถึงแม้ราคามันจะตกนะฮะแต่บอลทีมชาติอย่างที่บอกนะครับไม่มีอะไรแน่นอนแล้วก็บอลคู่นี้นะครับเป็นบอลคู่หวังผลเลยนะฮะถ้าจีนชนะ จีนมีโอกาสเข้ารอบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าไทยชนะนะครับไทยไปลุ้นแมตช์ที่เจอกับสิงคโปร์นะฮะก็มีโอกาสเข้ารอบต่อไปนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นบอลที่ เอ่อน่าลุ้นนะครับเกี่ยวกับบอลสกอร์สูงคือยิงมายิงกลับไม่โกงแน่นอนนะฮะแล้วก็นัดที่แล้วเนี่ยมีสกอร์ถึงสามเม็ดนะครับแล้วก็เป็นสูงแรกด้วยนัดนี้ก็ป๋าคิดว่า สองเม็ดอะยืนพื้นนะครับลุ้นเม็ดที่สามกินเต็มนัดนี้นะนะฮะดังนั้นเนี่ยหน้าบอลลุ้นยากท่านผู้ชมลุ้นบอลสกอร์สูงดีกว่าใครยิงก็ได้นะครับแค่มีสกอร์เรากินแล้วนะฮะดังนั้นนะครับทีมชาติจีนนะครับเจอทีมชาติไทยนะครับคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับจัดไปตัวแรกครับผม มาต่อกันด้วยคู่ที่สองตัวที่สองนะครับในศึกกระชับมิตรทีมชาตินะครับ International นะครับระหว่างเนเธอร์แลนด์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแคนาดานะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณตีหนึ่งสี่สิบห้านะฮะท่านผู้ชม อ่ะก่อนที่จะมาดู rate ราคาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสถิติข้อมูลเชิงลึก Head to Head ก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ คู่นี้นะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเจอกันนัดนี้เป็นนัดแรกนะฮะก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมคู่นี้นะฮะ มาดูฟอร์มห้านัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับอย่างเนเธอร์แลนด์นะครับก็ชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับกินเดิมพันสามเสียเดิมพันสองนะครับเป็นบอลสกอร์สูงเต็มเวลาสามนัดต่ำสองนัดนะครับแล้วก็สูงแรกสี่นัดต่ำหนึ่งนัดนะฮะ ส่วนทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างแคนาดานะฮะห้านัดล่าสุดก็ชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับกินเดิมพันสองเสียเดิมพันสามนะครับเป็นบอลสกอร์สูงสามนัดต่ำสองนัดนะครับแล้วก็สูงแรกสามนัดต่ำสองนัดเหมือนกันนะฮะฟอร์มห้านัดล่าสุดของทั้งคู่ก็จะประมาณนี้เลยท่านผู้ชม โอเคฮะไปดูเรื่องของราคาคู่นี้กันหน่อยนะฮะ คู่นี้นะครับเอ่อฮันนี่แคปเนี่ยแล้วก็ราคาจ่ายหนึ่งคูณสองเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะฮะฮันนี่แคปนะครับเอ่อเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับแล้วก็ไหลขึ้นไปเป็นลูกครึ่งยกราคาลูกครึ่งให้เป็นราคาหลักนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำเนี่ยก็เปิดมาที่สามลูกนะครับไหลลงมาเหลือสองลูกครึ่งควบสามนะครับยกราคาสองลูกครึ่งควบสามให้เป็นราคาหลักนะครับราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชม อย่างที่บอกนะครับเอ่อเรื่องสัดส่วนบอลเนี่ยบอลทีมชาติบอลกระชับมิตรแล้วก็บอลโลกบอลยูโรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันไม่มีสัดส่วนบอลตายตัวนะครับราคามันก็ไม่การันตีนะครับราคาตกใช่ว่าจะเป็นบอลสกอร์สูงไม่ได้ราคาขึ้นใช่ว่าจะเป็นบอลสกอร์ต่ำไม่ได้มันเป็นอย่างนี้นะฮะแต่คู่นี้ที่ป๋าเลือกมานะครับป๋าเล็งไปที่บอลสกอร์สูงนะฮะเพราะว่า คู่นี้ มันไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับมันไม่เคยเจอกันมาก่อนดังนั้นเนี่ยสถิติเนี่ยนะครับมันยังมองไม่ออกว่าใครจะเหนือกว่าใครแต่เรื่องของอันดับทีมเรื่องของศักยภาพทีมเนี่ยแน่นอนนะฮะเนเธอร์แลนด์เหนือกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ราคาน้ำเนี่ยจ่ายชัดเจนมากนะฮะเนเธอร์แลนด์นะครับเออราคาหนึ่งคูณสองเนี่ยจ่ายชัดเจนมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นราคาบอลต่อราคาเสมอราคาบอลรองเนี่ยแต่ราคาอย่างเงี้ยน่ากลัวท่านผู้ชมนะดังนั้นเนี่ยหน้าบอลเนี่ยป๋าไม่รู้ว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยจะยิงขาดหรือเปล่านะ ที่น่าสนใจคือบอลสกอร์สูงนะครับไหลลงมาเหลือสองลูกครึ่งควบสามนะครับจบสามเม็ดเราก็กินครึ่งแล้วนะฮะคือคู่เนี้ย ที่ป๋ากล้าเล่นเนี่ยที่ราคามันไหลตกเนี่ยเพราะว่ามันไม่เคยเจอกันมาก่อนดังนั้นเนี่ยราคาเนี่ยมันเปิดมาไม่ถูกแน่นอนท่านผู้ชมนะไม่รู้ว่าจะเปิดมาเท่าไหร่ไม่รู้ว่าจะไหลขึ้นหรือไหลลงดีนะฮะตามสัญชาสัญชาตญาณของป๋านะตามเซนส์ของป๋านะฮะในการดูราคาน้ำแล้วก็เกี่ยวกับการพัวพันเกี่ยวกับราคาน้ำแล้วก็เรื่องของอันดับทีมอะไรเงี้ยนะฮะป๋ามองว่า หน้าบอลคู่เนี่ย ยากนะ จะไปบอลรองก็กลัวบอลรองโดนยิงเละนะครับจะไปบอลต่อก็กลัวบอลต่อยิงไม่ขาดดังนั้นเนี่ยนะครับหนึ่งสิ่งที่สายบอลสกอร์สูงวัดได้ก็คือบอลสกอร์สูงนี่เลยฮะสองลูกครึ่งควบสามน่าสนใจท่านผู้ชมนะก็คู่นี้นะฮะป๋าให้สูงไปที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับระหว่างเนเธอร์แลนด์นะครับเจอกับแคนาดานะครับคู่ที่สองจัดไปฮะ มาถึงทีเด็ดวันนี้นะครับที่ป๋าอยากจะแนะนำให้กับสายบอลสกอร์สูงทุกท่านนะครับก็คือลีกปารากวัยพรีเมียร์ลีกนะฮะเพราะว่าป๋าเนี่ยนะครับเฝ้าดูเฝ้าจับตามองมาหลายวันแล้วนะท่านผู้ชมนะมาเป็นอาทิตย์กว่าๆแล้วนะฮะป๋ารู้สึกว่า ลีกเนี่ยนะครับเป็นลีกนอกสายตาที่ทำกำไรจากบอลสกอร์สูงค่อนข้างมากนะฮะแล้วก็ป๋าให้ใน ให้บอลสกอร์สูงในทีเด็ด วี พี เนี่ยก็ไม่ค่อยพลาดท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ยก็อยากจะมาแนะนำนะครับทุกท่านนะฮะอย่ามองข้ามลีกนี้นะครับมาต่อกันด้วยคู่ที่สามตัวที่สามนะครับในศึกปารากวัยพรีเมียร์ลีกนะครับระหว่างอเมเรโนนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทาโทรี่นะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณตีสองครึ่งนะฮะ ก่อนที่เราจะมาดู rate ราคาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสถิติข้อมูลเชิงลึก Head to Head ก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อขออนุญาตดูสี่นัดล่าสุดนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้นะก็เป็นทางด้านอเมเรโนนะครับชนะสองนัดนะครับเสมอสองนัดแล้วก็เป็นบอลสกอร์สูงแต่เวลาสามนัดต่ำหนึ่งนัดนะครับแล้วก็สูงแรกทั้งสี่นัดเลยท่านผู้ชมนะฮะ ส่วนฟอร์มห้านัดล่าสุดเนี่ยของเจ้าบ้านก็ ชนะหนึ่งแพ้สี่นะครับกินเดิมพันหนึ่งยกหนึ่งเสียเดิมพันสามนะครับเป็นบอลสกอร์สูงเต็มเวลาสองนัดต่ำสามนัดนะครับสูงเต็มเวลาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะแต่สูงแรกนะครับสี่นัดต่ำหนึ่งนัดท่านผู้ชม ส่วนทีมผู้มาเยือนนะครับอย่าง ทาโทรี่นะครับ ห้านัดล่าสุดของทาโทรี่นะครับก็ไม่เคยชนะใครเลยนะแพ้สี่เสมอหนึ่งกินเดิมพันหนึ่งเสียเดิมพันสี่นะครับเป็นบอลสกอร์สูงสี่นัดต่ำหนึ่งนัดนะฮะแล้วก็สูงแรกสี่นัดต่ำหนึ่งนัดเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมคู่นี้ก็ฟอร์มของเจ้าบ้านเนี่ยอาจจะไม่มีทรงบอลสกอร์สูงเท่าไหร่นะครับแต่สูงแรกก็ยังพอวัดไปได้นะครับส่วนของทีมเยือนเนี่ยโอเคชัดเจนว่าแนวโน้มนะครับมีทรงเป็นบอลสกอร์สูงนะฮะ เรื่องของราคาท่านผู้ชม ราคานะครับ สำหรับลีกนี้นะฮะก็อธิบายสั้นๆง่ายๆเลยนะครับมันจะมีราคาเสมอ ราคาเสมอราคาปปราคาครึ่งลูกสามราคาเนี้ยนะครับถ้าสูงต่ำเปิดมาสองลูกครึ่งขึ้นไปเนี่ยใส่บอลสกอร์สูงได้เลยท่านผู้ชมเท่าที่ป๋าสังเกตเท่าที่ป๋าวิเคราะห์ราคามานะฮะลีกเนี้ย สามราคาเนี่ยอย่างที่ป๋าบอกนะครับราคาเสมอราคาปปราคาครึ่งลูกสามราคาเนี่ยถ้าสูงต่ำสองลูกครึ่งขึ้นไปเนี่ยนะครับใส่สูงได้เลยนะฮะดังนั้นคู่นี้นะครับก็ ราคาในเนี่ยมันเป็นราคาครึ่งลูกแต่ราคานอกเนี่ยมันเป็นราคาปปนะฮะดังนั้นเนี่ยสูงต่ำสองลูกครึ่งนิ่งนะท่านผู้ชมก็รอสังเกตเอาละกันนะฮะขอแค่ราคามันไม่ไหลตกก็พอ นะถ้ามันนิ่งอยู่ที่สองลูกครึ่งหรือถ้ามันไหลขึ้นไปสองลูกครึ่งควบสามเนี่ยก็ใส่สูงได้เลยนะครับมีแนวโน้มมีโอกาสกินเดิมพันจากบอลสกอร์สูงนะครับเดี๋ยววันนี้มาพิสูจน์กันว่ามันจะกินเดิมพันจริงหรือเปล่าท่านผู้ชมคู่นี้ฮะอเมเรโน่นะครับเจอกับทาโทรี่นะครับคู่ที่สามป๋าให้สูงไปที่สองลูกครึ่งครับจัดไปฮะ มาถึงคู่สุดท้ายตัวสุดท้ายนะครับคู่ที่สี่นะฮะก็ยังอยู่ในศึกปารากวัยพรีเมียร์ลีกนะครับระหว่างกาบาเยโร่นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโซเดอร์อเมริกานะฮะคู่นี้เตะเวลาประมาณตีห้าตรงท่านผู้ชม ก่อนที่จะมาดูเรทราคาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสถิติข้อมูลเชิงลึก Head to Head ก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ คู่นี้นะครับเคยเจอกันล่าสุดจริงๆเนี่ยนะฮะรู้สึกว่าจะมีแค่นัดเดียวนะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะปี ยี่สิบสาม ไม่มีนะครับก็เป็นทางด้านโซเดอร์อเมริกานะครับที่เอาชนะมาหนึ่งนัดนะครับแล้วก็เป็นบอลสกอร์สูงเต็มเวลานะครับสูงแรกด้วยนะฮะมีแค่นัดเดียวเท่านั้นเลยนะฮะ ส่วนฟอร์มห้านัดล่าสุดนะครับของเจ้าบ้านอย่างกาบาเยโร่นะครับก็ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับกินเดิมพันสามเสียเดิมพันสองนะครับเป็นบอลสกอร์สูงเต็มเวลาหนึ่งนัดแล้วก็ต่ำสี่นัดนะครับสูงแรกสามนัดต่ำสองนัดนะครับฟอร์มของเจ้าบ้านบอลสกอร์สูงเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ท่านผู้ชมนะฮะ ส่วนฟอร์มห้านัดล่าสุดของทีมผู้มาเยือนเนี่ยนะครับอย่างโซเดอร์อเมริกาเนี่ยก็ชนะสองนะครับแพ้สามกินเดิมพันสองเสียเดิมพันสามนะครับเป็นบอลสกอร์สูงเต็มเวลาห้านัดเลยนะฮะแล้วก็สูงแรกทั้งห้านัดเลยนะครับยังดีที่มีสกอร์สูงของทีมผู้มาเยือนแบกไว้อยู่นะฮะดังนั้นคู่นี้เนี่ยนะครับป๋าดูแล้วว่าถึงแม้ฟอร์มห้านัดล่าสุดของเจ้าบ้านจะไม่ค่อยสูงเนี่ยแต่วันนี้นะครับก็มีทรงมีส่วนที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะฮะท่านผู้ชม โอเคไปดูเรื่องของราคากันหน่อยฮะ นี่ฮะอย่างที่ป๋าบอกเลยนะครับนะ ลีกเนี้ยนะฮะปารากวัยพรีเมียร์ลีกเนี่ยสามราคาที่เราวัดบอลสกอร์สูงได้ก็จะมีราคาเสมอ ราคาปอปอราคาครึ่งลูกถ้าสูงต่ำนะครับเปิดมาที่สองลูกครึ่งสองลูกครึ่งควบสาม สามลูกอย่างเงี้ยวัดได้เลยนะฮะแต่ถ้า เอ่อสามราคาเนี้ยนะครับแล้วมันอยู่ในเกณฑ์ไม่ถึงสองลูกครึ่งอ่ะคือข้ามไปก่อนแล้วกันอย่าเพิ่งวัดมันนะฮะดังนั้นคู่เนี้ยนะครับเปิดมาที่เรทราคาเสมอนะครับสูงต่ำก็อยู่ที่สองลูกครึ่งนะฮะราคาแบบเนี้ยสำหรับลีกปารากวัยพรีเมียร์ลีกเนี่ยเท่าที่ป๋าสัมผัสมาเท่าที่ป๋าสังเกตการมาเป็นอาทิตย์เนี่ยท่านผู้ชมราคาเนี้ยวัดบอลสกอร์สูงได้นะครับโอเคนะครับดังนั้นคู่ที่สี่นะครับระหว่าง กาบาเยโร่นะครับเจอกับโซล เดอ อเมริกานะครับคู่นี้นะฮะป๋าให้สูงไปที่สองลูกครึ่งควบสามจัดไปครับเดี๋ยวตามไปดูสรุปทีเด็ดท้ายคลิปด้วยนะครับไปดูกันเลยครับผม ก่อนที่จะไปดูทีเด็ดสี่ตัวสี่คู่วันนี้นะครับป๋าก็อยากจะแนะนำนะครับนี่ก็เป็นทีเด็ดในกลุ่ม วี ไอ พี ของป๋านะครับบางคนเนี่ยชอบฟังสถิติชอบดูสถิตินะครับป๋ามีให้ดูนะครับแต่ไม่โชว์ในคลิปนะครับให้ท่านย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะฮะเพราะว่าถ้าเอามาโชว์ในคลิปเดียวเนี่ยมันจะเสียเวลานะฮะดังนั้นเนี่ยท่านมีเวลานะครับท่านก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้เลยนะครับอย่างที่บอกนะครับตั้งแต่วันที่สิบแปดเดือนที่แล้วเนี่ยถึงวันที่ห้าเมื่อคืนล่าสุดเนี่ยนะครับลองเอามาคำนวณลองเอามาวิเคราะห์ได้เลยว่าเข้ามากกว่าตายจริงหรือเปล่าแล้วก็สเต็ปป๋าเนี่ยแตกรัวๆจริงหรือเปล่านะฮะท่านผู้ชมนะฮะก็ใครที่ยังมืดบอดนะครับในการทำกำไรจากฟุตบอลนะครับยังหาแสงสว่างไม่ได้นะครับก็ป๋าเล่นเชิญกลุ่มป๋าเลยนะฮะอย่างที่บอกนะครับการพนันนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรอกนะฮะถ้าเลิกได้เลิกนะครับแต่ถ้าเลิกไม่ได้ก็แอดไลน์ป๋ามาทักไลน์ป๋ามาแล้วกันนะครับมาทำกำไรด้วยกัน กำไรน้อยกำไรมากก็คือกำไรนะครับดีฝ่าเข้าเนื้อดีฝ่าขาดทุนดีฝ่าหมดตัวนะครับนะก็มาหาค่าน้ำชาหาค่ากาแฟในกลุ่มป๋าดูนะฮะมีแล้วก็ยังพอมีทุนนิดๆหน่อยๆนะครับใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับไม่ทำให้การเงินของท่านเนี่ยบกพร่องหรือสึกหรอแน่นอนนะฮะก็ลองเปิดใจดูนะฮะแล้วก็รวมถึงบอลเย็นนะฮะ ถ้า ท่านมีเวลาเนี่ยก็ลองย้อนย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆป๋าที่มันมีบอลเย็นเนี่ยท่านจะรู้เลยว่าป๋าเนี่ยนะครับให้ทีนึงเนี่ยให้ยกแผงบอลเย็นมีเท่าไหร่ป๋าให้ทุกตัวนะครับแล้วก็การันตีกำไรด้วยนะครับโอเคแน่นอนท่านผู้ชมป๋าไม่สามารถให้เข้าทุกตัวทุกวันได้แต่ ป๋าสามารถให้เข้ามากกว่าตายได้มากกว่าเสียกำไรมากกว่ามากกว่าขาดทุนได้นะฮะท่านผู้ชมฟุตบอลเนี่ยมันมีเข้ามีตายเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับไม่มีเทพคนไหนหรือไม่มีเซียนคนไหนเนี่ยที่จะให้เข้าทุกตัวเข้าทุกวันไม่มีแน่นอนแต่อยู่ในกลุ่มป๋าเนี่ยนะครับ กำไรมากกว่าขาดทุนเนี่ยมีให้เห็นกันทุกวันท่านผู้ชมนะก็ดังนั้นเนี่ยฝากไว้ด้วยแล้วกันใครที่ยังมืดบอดนะครับในการทำกำไรจากฟุตบอลเนี่ยก็ไม่ต้องรีรอไม่ต้องดึงทรงนะฮะแอดไลน์มาทักไลน์มามาทำกำไรกับป๋าในกลุ่ม วี ไอ พี ดีกว่านะฮะนะท่านผู้ชมนะก็อย่างที่บอกนะครับสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับสิบตาเห็นก็ไม่เท่ากับการที่ท่านได้มาสัมผัสด้วยตัวเองนะฮะตาดีได้ตาร้ายเสียแค่นั้นเองนะฮะ โอเคนะครับมาเริ่มดูสี่ตัวสี่คู่วันนี้นะฮะท่านผู้ชมมันมันเป็นช่วงบอลทีมชาติแล้วก็เป็นช่วงบอลนอกกระแสเนี่ยมันอาจจะไม่มีเทคนิคอะไรให้มาวิเคราะห์อย่างชัดเจนแล้วก็อาจจะยังมองภาพไม่ชัดเจนนะฮะดังนั้นเนี่ยทีเด็ดป๋าเนี่ยนะครับช่วงนี้เนี่ยชอบเหมือนกันก็ตามกันได้นะครับคิดต่างกันก็สวนกันได้ถ้ายังลังเลอยู่ก็ข้ามไปก่อนนะครับเพื่อลดความเสี่ยงต่อการลงทุนนะ อ่ะตัวแรกนะครับทีมชาติไทยนะครับถึงแม้ราคามันจะตกเนี่ยแต่ป๋าก็มองว่าสองลูกเนี่ยยืนพื้นนะครับสามเม็ดกินเต็มนะฮะป๋าให้สูงไปที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับระหว่างไทยเจอจีนเย็นนี้เวลาทุ่มหนึ่งนะฮะ อ่าแล้วก็ตัวที่สองนะครับเนเธอร์แลนด์นะครับป๋าให้สูงไปสองลูกครึ่งควบสามคู่เนี่ยมันยังไม่เคยเจอกันมาก่อนดังนั้นเนี่ยราคาสูงสองลูกครึ่งควบสามเนี่ยก็น่าวัดสำหรับเนเธอร์แลนด์นะครับ แล้วก็สองตัวสุดท้ายนะครับคู่ที่สามคู่ที่สี่เนี่ยก็เป็นลีกที่ป๋าอยากจะแนะนำนะครับเป็นลีกนอกกระแสที่คนมองข้ามแต่สายบอลสกอร์สูงห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะเพราะว่าลีกเนี่ยทำกำไรจากบอลสกอร์สูงเนี่ยได้ดีพอสมควรเลยนะครับตัวที่สามนะครับอเมเลโน่นะครับก็สูงสองลูกครึ่งตัวที่สี่นะครับกาบาเยโร่ก็สูงสองลูกครึ่งนะฮะจัดไปครับทีเด็ดสี่ตัววันนี้นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะครับที่คอมเมนต์มานะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ติชมนะครับหรือว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ช่วยกันคอมเมนต์นะแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์ให้ป๋าด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ป๋าทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะฮะใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดทีเด็ดของป๋าแล้วก็จะไม่พลาดเทคนิคดีๆในการทำกำไรจากฟุตบอลนะครับสำหรับวันนี้นะครับป๋าขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม